นะครับนี่ก็เป็นพื้นที่ของครัวเรือนตัวอย่างเหมือนกันนะครับ เป็นบ้านหลังเล็ก ๆนะครับ แต่ว่าพืชสวนครัวนะครับ มีทั้งพริกข่าตะไคร้ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะเป็นการลดรายจ่ายสำหรับ พี่น้องที่จะ ดำรงชีวิตในแต่ละวันนะครับ นี่เป็นต้นไม้ทางอำเภอได้แจกมานะครับ ได้มอบมาให้เป็นต้นมะม่วงนะครับ นอกจากนี้ตะไคร้ข่านะครับที่อยู่ข้างหลังค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ แม้จะเป็นพื้นที่เล็ก ๆ นะครับ เป็นบ้านหลังเล็ก ๆ แต่ว่าเปี่ยมไปด้วย ความสุขที่พี่น้องได้จัดสรรพื้นที่นะครับ จัดสรรพื้นที่ต่างๆ ให้มีพืชสวนครัวนะครับ ถ้าหาก เราสังเกตว่าชีวิตในคนในชนบทเองเนี่ยเรื่องพืชผักสวนครัวนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่ามีการในการประกอบอาหาร เขาเรียกสั้นๆ ก็คือแบบทันสมัยหน่อยก็คือเป็นแหล่งพื้นที่ที่เป็นความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งทางรัฐบาลนโยบายของกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินอยู่นี่แหละครับ นี่เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะครับ